มิวเป็นไรอ่ะ เห็นนั่งเครียดตั้งนานแล้ว
ครูให้การบ้านมา ครูบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ไข่นี่เป็นไข่ที่ไม่ธรรมดาเหมือนเดิม หนูคิดว่าเอาไปทอดเป็นไข่เจียวรูปหัวใจดีไหมพี่กัส
อืม มันธรรมดาเกินเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู คอยดูนะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะทำการทดลองเปลี่ยนจากไข่ธรรมดาธรรมดาให้เป็นไข่เด้งดึง มาชมกันเลยค่ะ
กัสทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำอะไรอยู่
อ๋อ เรากำลังจะทำการทดลองน่ะ
ทดลองอะไรเหรอ
ก็เปลี่ยนจากไข่ธรรมดาธรรมดาใบเนี้ยให้มันเด้งดึงไง
มันจะเด้งดึงได้ไง ก็ไข่มันเปลือกแข็งขนาดเนี้ย
ก็ต้องรอดูแล้วแหละ ในแก้วนี้นะคะก็คือน้ำส้มสายชู เราจะหย่อนไข่ลงไปในน้ำส้มสายชูนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงไหม
มันมีฟองอากาศด้วยอ่ะ
ใช่ แต่ต้องรออีกสักพักแหละ มันถึงจะเด้งดึงอ่ะ
อืม โอเค เราจะรอดูว่าไข่มันจะเด้งดึงจริงไหม ทำไมไข่มันยังเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะ
คงอีกสักพักแหละ
อีกสักพักเหรอ อืมอ๋องั้นเราไปทำอะไรกันก่อนก็ได้ปะ
ที่มันเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าเปลือกไข่ประกอบด้วยแคลเซียม เมื่อนำไปแช่ลงในน้ำส้มสายชู ความเป็นกรดของน้ำส้มสายชูทำให้เกิดปฏิกิริยานี้ค่ะ
และถ้ามีการสังเกตจะเห็นฟองอากาศคาร์บอนไดออกไซด์ไปจับตัวอยู่รอบเปลือกไข่ทำให้เปลือกไข่ถูกกัดกร่อน
แล้วที่เปลือกไข่ถูกกัดกร่อนนะคะ เนื่องจากว่าน้ำส้มสายชูเป็นของเหลว ทำให้สามารถซึมผ่านเข้าไปยังไข่ขาวได้ แล้วไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนที่เรียกว่าอัลบูมินค่ะ จากนั้นนะคะ เปลือกไข่ก็จะแปรสภาพนะคะ เป็นโครงสร้างคล้ายกับห่วงยางค่ะ